เอาละครับ เราเหมือนโดนตำรวจจับอีกแล้วนะครับ ก็คราวนี้เป็นคดีอะไรก็ไม่รู้ ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ก็โอเค โอเค เราอยู่ ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง นะครับ โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ่า ครับ เราติดคุกทั้งหมดกี่วันเนี่ย เอ่อ หกสิบสาม วันนะครับ โอเค ซึ่งใน หกสิบสาม วันนี้เราทำอะไรได้บ้าง เดินไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวนะ มีคนถือไม้อะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในห้องนี้ก่อน อ่า โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย ปกติมันจะมีของล้มนะ แล้วเราเก็บขึ้นมาแล้วเราก็ได้ตังค์นะครับ ห้าเหรียญ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า คลิปนี้เป็นไปได้นะ ผมจะไม่ตัดเยอะขนาดนั้นนะครับ อุ้ย ตำรวจเป็นอะไรหรือเปล่า คนนี้ก็ล้มไปอีกคนหนึ่งแล้ว ขอไม้หน่อย อ้าว แย่งไม้แบบนี้ไม่ได้ อะไร ตำรวจ ตำรวจมีเรื่องอะไรกับเรา ไม่มีนะ ห้องผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ มีมนุษย์ตัวเขียวอีกแล้วนะครับ The Hulk เขามาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อน ยานะครับ โอเค เลือดผมเต็มแล้ว แล้วก็เอาขโมยไปในห้องตัวเอง อ้าว หวัดดี หวัดดีหัวทอง หัวทองจะเอาอะไร โอเค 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 เอาให้เขานะครับ อ่า เพิ่มอิทธิพลในโรงพักนะครับ อ้าว ผมจะขโมยไปไว้ในวันนี้ของตัวเองนี่หว่า เอาคืน เอาคืน เพื่อนเราขอเอาคืนเพื่อน เราจะเก็บไว้รักษาตัวเอง ตัวนี้แหละ อ้าว มีเรื่อง มีเรื่อง อะไรไม่ยอม อะไร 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่ มานี่เลย เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เพื่อน เพื่อนมันช่วย อะไรเล่า ฮะ เอาพวกมาทำอะไร เอาพวกมาทำ โอ้ เจ็บ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไอเนี่ยทำอะไร ไอเนี่ย มายุ่งเรื่องจะเอาหนักละ ตีไปแล้วสามคน มันชุลมุนกันหมดแล้ว โดนล็อกแล้ว เร็วเร็วเร็วออก ออก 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 โอ้ล้มไปแล้ว เดี๋ยว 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 ใจเย็นเราหนีก่อน หนีไปไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาที่ขุดไว้ที่ห้องตัวเองนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้ ไว้ในห้องนี่แหละ แล้วก็ไอไอหัวทองเนี่ยมาเลย ไม่โดนอีก เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเถอะครับ ก็มนุษย์ตัวเขียวอยู่ข้างในนี้ เรามีเรื่องกับเขาได้นะ เฮ้ย ไปนอนด้วยกันได้ยังไงเนี่ย มนุษย์ตัวเขียวเตะหนึ่งครั้ง ออก โอ้เขาตีกันอีกแล้วครับ ไม่ไม่มนุษย์ตัวเขียวจะตีเรา ไม่ตีแล้วเหรอ เฮ้ย ทหารพกปืน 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 เราพกปืน ไม่มีใครกล้าหือเราแล้ว ทหาร วะ ลุกขึ้นมาทหาร ทหารรังแกนักโทษ อ้าว อุตส่าห์ช่วยนะเว้ย เอามา ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย ไอ้นี่จะเผาโรงพักเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ <laughs> มันมีคนจะเผาโรงพัก เดี๋ยวก่อน ข้างล่างเนี่ย ทำอะไรถือไม้ ตั้งใจวางแผนจะระเบิดโรงพัก เอา โดนยิงไปหนึ่งนัดแล้วเราโดนซ้อมละ โอเคทหารจับมาเลยทหาร วันนี้เราจะลุกก่อนนะครับ นอนสลบยาว ลุกขึ้นมาพร้อมกับปืนหนึ่งคู่ ไม่ใช่ ปืนหนึ่งกระบอก ลุกไปแล้ว ไปละหนีไปก่อน เดี๋ยวเราจะไม่แหกคุกนะ จะเอาชิบหายแล้ว โดนหมายเหตุเรียกตัวแล้วครับ แต่ละเราจะโดนจับละ เดี๋ยวก่อน เราเรายอมโดนจับไหมหรือว่าจะหนี หนีอยู่ในนั่นแหละ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เข้ามาในประตูก่อนโอเค ขว้างระเบิด โอ้อะเราโดนไปด้วย ลุกขึ้นมา นอนยาวเลย ลุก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  ลุกขึ้นมาสิ เคลียร์ดีมาก ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำรวจมันน่าจะจับเรา เราแย่งอาวุธมาแล้วฟาดหัว มีปืน มีปืน ไอ้นี่ใช้ปืนกล ไอ้ตำรวจคนนี้มันใช้ปืนกล อย่า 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 โอ้ จะหยิบปืนกลซะหน่อย โดนจับแล้วครับ อ้าวนายคนนี้ มันไล่ยิงตำรวจไปทั่วไปหมดเลย มันแกล้งนักโทษคนอื่นด้วย เออผมเนี่ย เออ นายไม่ต้องพูดเลยนะ เอาล่ะ แต่ยังไงก็ตาม <laughs> เราถูกนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน โอเค ก็มีคนอิสราเอลเหรอ คนอะไรเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมเราทำนิ้วเหมือนเราเป็นครูอย่างนั้นน่ะ ไอ้นี่คุยโทรศัพท์ ไม่ไม่ เราจะไม่ ไม่ใช่ ไม่ไม่ ไอ้นี่คุยโทรศัพท์ เราจะไม่คุยโทรศัพท์กันในเวลานาน ไม่เราไปหยิบโทรศัพท์ตรงนี้วะ ไอ้นี่มึงบังอาจคุยโทรศัพท์เหรอเมื่อกี้ โอ้ชิบหายละ เป็นเรื่องละ ครับ เดี๋ยวผมจะไปนอน ไอ้นี่จะเผาโรงพักอีกแล้ว ตำรวจ ตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ อันนี้เป็นพวกของแก๊ง ไม่ใช่แก๊งสิ เป็นพวกของคนคุกสีส้มใช่ไหม ถิ่นฐานของเขานะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีไอ้นี่ไง เพิ่มเลือดได้ เดี๋ยวก่อน ตำรวจตักเตือนว่ะ เราต้องไปนอนก่อน สภาพเราตอนนี้คือแย่มาก ไปนอนไปนอน อะไรหยิบขึ้นมาได้ไหม หยิบเก้าอี้มาได้นะครับ เอามาทำอะไร เอามาฟาดไอ้ ไอ้ ไอ้หน้าโจรเนี่ย ไอ้หน้าโจรเนี่ย ฟาดหัว ฟาด <laughs> หนีแล้ว ไอ้นี่มัน ไอ้นั่นนี่ เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่ง อ้าว อย่าตาย อย่าตาย ลุกขึ้นมา อย่าตาย อย่าตาย ไม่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  เรายังไม่ตาย ขอปฐมพยาบาลด่วนเลย เดี๋ยวก่อน ไม่รอดแน่ ต้องใช้แล้วครับ ค่อยชั่ว แล้วก็นอนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เวลามันรันไป ตอนนี้เวลาบ่ายโมงในเกม เขียนแล้วก็เราจะจะจะตื่นขึ้นมาเอาอะไรเฟลไม่รู้ โอเค เราตื่นมาก็หาเรื่องคนอื่นเลยครับ ไอ้เสื้อดำเนี่ย ไอ้เสื้อดำเนี่ย โอ้เก๊ก เก๊กมาก ไอ้เสื้อดำ โอ้ย ไม่ ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย ไปไหนแล้ว ไอ้เสื้อดำ ไม่เจอครับ ตำรวจ ตำรวจอู้งาน ตำรวจอู้งาน ไอ้นี่ไง ไอ้เสื้อดำ ไอ้เสื้อดำมานี่ ไอ้เสื้อดำ แขนมาเมื่อกี้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาต่อหน้าตำรวจเต็มๆเลย ชิบหายแล้ว โอ้ย ข้อหาไปชกไอ้เสื้อดำนะครับ ไปทำร้ายร่างกายมัน แล้วเนี่ยรอบนี้เราน่าจะผิดจริงๆละ ดูทรงเราไม่น่ารอด อ้าว เรายังถูกอยู่เว้ย เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ มีผู้พิการนะครับ หนึ่งคน ขอได้ไหม ขอ เอาเว้ย มันเอามาแล้วมันเดินช้าเว้ย แก อ้าว สู้อ่ะ สู้อ่ะ คือเป๋ๆอย่างเงี้ยยังสู้อ่ะ มา กล้าใช่ไหม อ้าว จับไม่โดนอีก ตำรวจเรียกอะไรแล้ว ให้เราไปนอนใช่ไหม เราไปนอนก่อนก็ได้ อันนี้ถืออะไร ไม่มีใครถืออะไร หลอนไปเองนะครับ ตีห้าในเกมละ เดี๋ยวเราเข้าไปนอนก่อนนะครับ ห้องแรกปะ ใช่ เข้าไปนอน ผมต้องยกเตียงเข้าไปเหรอ ให้สุดหรือเปล่า อ่ะ ก็นอน เดี๋ยวเรานอนจนเลือดเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปมาสิบนาทีแล้วนะครับ ก็คาดว่าคลิปนี้เราจะตัดต่อดีไหมหรือไม่ตัด น่าจะตัดนิดหน่อยแหละ คงไม่ได้แบบใส่แบบโดดๆไปเลยนะครับ แต่ก็คลิปของผมนี่คือไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรเยอะเหมือนคลิปชาวบ้านเขานะ คือก็จะดูเรียวๆหน่อยนะครับ คือเอาง่ายๆคือพูดแบบภาษาง่ายๆก็ขี้เกียจอะนะครับ <laughs> อย่าทำเยอะอะ แต่ก็พยายามตัดให้มันกระชับนะครับ ไอ้นี่ ไอ้นั่นถือตังอะตำรวจ ตำรวจไม่ไม่เอาที่มันเลยอะ มันถือตังต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปงั้น ไอ้นี่ เอาตังไป อ้าว ตังไม่ ตำรวจต้องจัดการมันนะ มัน มันชั่วมาก มันไปแย่งอาวุธคนอื่นด้วย ไอ้นี่มึงมานี่เลย มึงเอาทหาร ทหารไม่ช่วยผมอ่ะ ทหาร เออ นั่นแหละ วุ่นวายกันไปหมดแล้ว ไอ้นั่นก็ถือตัง ไอ้นี่ ไอ้นี่หลับ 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 ตังกู จบ เอา ไอ้นี่มีเรื่องว่ะ เอาตังใส่กระเป๋าไปแล้วคือไม่ได้ ผมมีอยู่ห้าสิบเหรียญนะครับ แล้วหัวฟูยังไงเนี่ย โอ้ยล้มอีกแล้ว มา โอ้ยไอ้นี่เอาเรื่องว่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่โหดว่ะ เยอะ มันโหด โหดใช่ไหม โหดใช่ไหมมานี่ โอ้โดนอีกแล้ว เตะ เอาแล้ว ตำรวจยา เอาแล้ว ตำรวจ ตำรวจมันไล่เราแล้ว นอนแป๊บนึง ตำรวจ นอนแป๊บนึง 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 รีเลือดแป๊บนึง ตำรวจเอาเรื่อง เอาเรื่องแล้ว โอ้ยทหาร อย่า ลุกไปก่อน จับเอาอีกแล้วครับ ข้อหาทำร้ายร่างกาย เอาแล้วปวดขี้ด้วย โอเค ตำรวจเอาผมไปเข้าห้องน้ำก่อน ท่านอะไรนั่นน่ะ ศาลผู้ตัดสิน เอาผมไปเข้าห้องน้ำ โอเค ผมถูกอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ทำอะไรผิด ปวดขี้เนี่ยตอนเนี้ย ไปเข้าห้องน้ำก่อน ส้วมอยู่ไหน ส้วมอยู่ในนี่ โอเค ไม่ไม่ไกลนะครับ ส้วมอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าห้องน้ำ โอเค เรียบร้อยแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย ลุกขึ้นมา ตำรวจ โอ้ย ไอ้นั้นตัวใหญ่ว่ะ ไอ้ข้างบนนั้นมันตัวใหญ่ว่ะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อน เดี๋ยวก่อนลุกขึ้นมา เดี๋ยว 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 มันจะใหญ่คุมที่นี่เกินไปละ ให้มันรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่นะครับ ให้มันรู้ที่นี่ใครใหญ่ ใครใหญ่มึงอะ เอาเรื่องเหรอ ไม่ ไม่ ไม่เอาคืน ไม่เอาคืน เตะ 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 เอาแล้ว <laughs> โดนเก้าอี้ฟาด เอาแล้วมันจับผมแล้ว มันหักขาผมด้วย ปล่อย ปล่อย เจ็บนะเว้ย ลุกขึ้นมา ไม่น่ารอดละ ไม่น่ารอดละ สติ สติแตกไปละ เรียบร้อย ค่าสมอง โอ้ย เป็นบ้าแล้วตอนนี้ ก็คลิปนี้จะมีสักสิบห้านาทีก็ได้นะ สิบห้านาทีแล้วก็ไปตัดเอาเหลือสัก เจ็ดแปดนาทีนะครับ น่าจะได้อยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมคิดอีกทีนึงว่าผมจะตัดยังไงนะครับ จะตัดแบบกระชับกระชับมันจะอยู่ตกประมาณ แปดนาทีอ่ะ แต่ถ้าเกิดเอาแบบตัดแค่ช่วงที่ไม่เอาเฉยๆก็น่าจะแค่แบบ สิบนาทีอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา คลิปจะสั้นกระยาจะยาวคือแล้วแต่ผมนะครับ ผมเป็นผู้กำหนด ไอ้ไอ้หมอนี่มันทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่หมอนี่มันเป็นตำรวจ ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นตีขาใหญ่ ขาใหญ่ในคุกนี้ ชิบหายละ ผมว่าผมตายว่ะ ดูทรงละ ทรงไม่รอดละ ไอ้นี่มันเล่นผมแล้วว่ะ เก้าอี้มาอ๋อโดนกระทืบ เฮ้ย มีเพื่อนช่วย มึงเอาใช่ไหม มึงเป็นอะไร มึงลุกขึ้นมา ตำรวจ เอา ฟาดหน้าแล้ว ออกหนี ตำรวจปืน โอ้โดนปืนยิง โอ้แย่ง อุตส่าห์จะแย่งปืน เอา จะโดนจับอีกแล้ว ลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมา ยังได้อยู่ ได้อยู่ ลุกขึ้นมา นึกว่าจะตายแล้วนะครับ ปืน ปืนอยู่ที่มือเลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อาชญากร เป็นอะไรเนี่ย ประกาศอะไรแล้วเนี่ย ประกาศอะไรไม่รู้ ทหารคนนี้ต้องโดนยิง ลุกขึ้นมา โดนยิง เราสภาพก็จะมึนจะตายแล้วนะครับ ทรงเราก็ไม่รอดเท่าไหร่ ทหารนี่ตายแล้วเหรอ ยัง ยังไม่ตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันลุกขึ้นมา ยิง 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 ยิงไอ้ทหาร ไม่ ไม่ชิบหายละ ยิงผิดคน ไอ้ ไอ้นั่นจะตายแล้วมั้ง ไอ้นั่นตายแล้วนะครับ โอเค เรายิงไอ้ตำรวจเสื้อดำ อ้า ตำรวจเสื้อดำต่อยเรา เราหันผิดทาง ชิบหายแล้ว ลุกขึ้นมา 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 อ้า เจ็บ โดนกระทืบซ้ำ จบละ จบละ โดนจับไปอีกดอกครับ เรียบร้อย โอเค ไม่น่ารอดละ จ่ายร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญนะ จ่ายไหม จ่ายก็ได้ ไม่เป็นไร เซฟนี้ไม่ได้มีค่าอยู่แล้ว เอาจ่ายไม่ได้ ตังค์ไม่ถึง โอ้ จบ โดนขึ้นศาลเลยครับ เอาแล้วศาลตัดสินมารอบนี้ผมผิดแล้ว ผมโดนเข้ามาสามรอบแล้วนะครับ รอบนี้ถ้าไม่ผิดนี่ไม่รู้ว่าไงแล้วนะ อ้าว ยังถูกอยู่ทำบุญมาด้วยอะไรวะเนี่ย ไอคนนี้มันถูกทุกอย่างเลยเว้ย มันเป็นเจ้าใหญ่เหรอคนเนี้ย เป็นลูกหลานเจ้าของโรงพักเหรอ หรือว่ายังไง เด็กเส้นนะครับ เหมือนจะเป็นเด็กเส้นยังไงก็ไม่รู้ เราเข้าโรงอาหารก่อน โรงอาหารมีอะไร ผมจะเล่นไม่จบวันนะ ก็จะแบบเล่นไปเรื่อยๆ พอไม่เล่นแล้วก็แบบ ก็เริ่มใหม่อย่างนี้นะครับ คือไม่ได้มานั่งกังวลเซฟอะไรนะ ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อความสนุกนะครับ ไอ้ไอ้คนที่มันมีหนวดนะมันทำอะไรนะ แต่ละคนในแก๊งนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปพวกนี้น่าจะคุมที่นี่นะครับ อยากมีเรื่องอ่ะ ตำรวจ ตำรวจหน้าเหมือนเราเลยตำรวจ ตำรวจเป็นพี่น้องเราใช่ไหม ตำรวจแค่ไม่มีเข่า ไอ้นี่กินไหม ดึงเก้าอี้ แค่เนี้ย เราอยากมีเรื่องกับไอ้สองคนเนี้ย ไอ้นี่ก่อนเลย มาเลย มาเลยไอ้ตัวใหญ่ โดนบิดขาแล้ว โอ้ยโดนชก โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องล้มไอ้พวกนี้ให้ได้ โดนแล้ว นั่นแหละ ขึ้นเก้าอี้ กระโดดซ้ำได้ไหม เขาบอกเขาเกลียดเรา เอาสิ โอ้กระโดดซ้ำไปแล้วครับ ตอนนี้เขาล้มลงนอนละ ลุกขึ้นมา แล้วก็เจ็บนิดหน่อย แต่ไอ้นี่มันจะตายแล้ว โอเค มันบอกเราชนะแล้วครับ หูเราใหญ่ที่สุดในคุกนี้แล้วนะตอนเนี้ย ไอ้ ไอ้ค่าอันนั้นมันขึ้น เก้าสิบเก้า อ่ะ อย่างโหด ไม่มีใครสู้เราได้ โอเคครับ ผมคิดว่าคลิปนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่า ในคลิปหน้าถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เม้นต์กันมาได้นะว่าแบบ เฮ้ยพี่สนุกดีอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีก เดี๋ยวเล่นให้ได้นะครับ แต่ว่าคลิปอาจจะลงค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วช่วงนี้นะครับ ก็ที่มาทำเนี่ยก็คือเครียดๆนะครับ ก็อยากมาระบายความเครียดอะไรนิดนึง การมาเล่นเกมนี้นะครับ เห็นคนชอบผมเล่นเกมนี้ด้วย โอเคครับ ขอบคุณมาก คลิปนี้ไม่มีอะไรละ โอ้ ไม่ได้ออกไปจากนอกเมืองเลยนะคลิปเนี้ย ก็อยู่แต่ในคุกอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อๆคลิปหน้าอาจจะทำเป็นแบบ อยู่ออกนอกคุกบ้างอะไรอย่างงี้นะ โอเคครับ พอละคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน ก็จ่ายสิบห้าเหรียญไปทำไมวะ โอเค โอเค เรียบร้อยละ ไปแล้วทุกคน ยิงตำรวจแค่หมดเลย โอ้ สภาพไม่รอดละ ไปครับจบเกมละ